สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้องจ๋า เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้อง วันนี้เราจะมาสรุปนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ พี่น้องจ๋าว่าเข้าหรือหลุดนะคะ พี่น้องไปรับชมกันเลยจ้า เก้านะคะ เก้า เก้าก็มานะคะ เก้า แต่ว่าไม่มีสี่พี่น้องดูสิ เก้า เก้าก็มาเอาหลายตัวเลยพี่น้อง สี่ ดูสิพี่น้อง สี่ก็สี่หนึ่ง สองสี่พุ่นพี่น้องเอ๋ย สี่ศูนย์นุ่น สี่สี่ เยอะไปหมดเลยพี่น้อง แต่ว่ามานะคะพี่น้องจ๋ามาบนนะคะ ศูนย์สอง นะคะพี่น้องจ๋า สองศูนย์ นะคะ เข้านะคะทุกอย่างต้องไปกลับนะคะแอดมินก็ย้ำทุกครั้งเลยนะคะพี่น้องจ๋า เข้ามาหนึ่งคู่นะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมวันนี้กันเลยจ้า วันที่ ยี่สิบหก นะคะ เดือนสี่ ปีหกสิบสี่นะคะพี่น้องจ๋า แนวทางนะคะแนวทาง หวยลาวพัฒนานะคะพี่น้องจ๋า ลาวพัฒนานะคะ วันนี้จะเอานิดเดียวนะคะพี่น้องจะไม่เอาเยอะนะคะ วันนี้แอดมินคำนวณมาได้นะคะ ตัวเลขไม่เยอะนะคะพี่น้องจะเป็นอ่า หนึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สองแปดนะคะพี่น้อง หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้านะคะ สี่ศูนย์ สี่หกนะคะพี่น้องจ๋า ห้าศูนย์ ห้าห้านะคะพี่น้อง หกหก หกแปด เก้าศูนย์เก้าเก้านะคะ ทุกอย่างต้องไปกลับนะคะพี่น้องจ๋าตัวเลขที่แอดมินชอบนะคะจะเป็นเก้าหนึ่ง ห้าห้า สองแปดนะคะ แล้วก็เก้าเก้านะคะพี่น้องจ๋า สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะช่องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะพี่น้องสวัสดีจ้า